ตรงนี้ที่สามแยกนะคะบิ๊กซี LOTUS นะคะ สามแยกทางเข้าโรงฆ่าสัตว์นะคะ ถนนเทศบาล1ด่านท่าสาบนะคะ ข้างหน้าคือด่านตรวจท่าสาบนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำ แล้วก็จะเจอที่เป็นโครงหลังคาสูงนั่นก็คือด่านตรวจท่าสาบทางเข้าเมืองยะลา คือ พอพ้นสะพานข้ามแม่น้ำเข้ามาก็จะถึงเข้าเขตเมืองยะลานะคะ น้ำยังท่วมสูงอยู่นะคะ น้ำเชี่ยวด้วย ก็คือมวลน้ำจำนวนมาก ล้นสันเขื่อนที่ชุมชนบ้านร่มสะเตงนะคะ ซึ่งจะอยู่เลยบิ๊กซีไป ประมาณ1 กิโลนะคะ น้ำล้นสันเขื่อนอยู่ในเขตเทศบาลนครยะลาเหมือนกัน น้ำจะไหลมาทางนั้นนะคะ มากนะคะ แล้วก็เชี่ยวด้วย แยกข้างหน้านั้นก็คือเข้าไป เป็นตลาดเมืองใหม่นะคะ ตลาดเมืองใหม่ท่วมหมดแล้วนะคะ
กู้ภัยจะมาใช่ไหม กู้ภัยจะมาไหม
หน้าบิ๊กซีน้ำท่วมนะคะ แต่ว่าทางเข้าห้างไม่ท่วมนะคะ ทางเข้าห้างไม่ท่วม แล้วก็ ลานจอดรถตัวห้างของบิ๊กซีเนี่ยเขาถมที่สูงกว่าระดับถนนประมาณเมตรกว่านะคะ ก็ท่วมยาก ทางเข้าบิ๊กซีไม่ท่วม แต่ว่าของ LOTUS นี่ก็คือ ของ LOTUS น้ำจะเข้าห้างทางด้านหน้าแล้วนะคะ แต่ก็คือยังเข้าได้ น้ำไม่ได้สูงมาก โอ้ แต่ด้านนี้ของ LOTUS ด้านข้าง LOTUS นี่คือท่วมสูงประมาณเข่านะคะ คนนั้นเขาใช้แหทำอะไรอ่ะ อย่าบอกว่าดักจับปลานะคะ เอ้ย มาตกปลาใน LOTUS เลยเหรอ ตลก ตลกมากค่ะ สรุปถามแล้วก็คือ ผู้ชายคนนั้นนะคะ เขามาจับปลาในเขต LOTUS นะคะ มาเหวี่ยงแหท่วมขนาดเหวี่ยงแหจับปลากันได้ น่ะเห็นไหมคะเขาถือแหอยู่ โอ๊ยคุณตลกมาก คุณจะมาตกปลาในห้างอย่างนี้ได้เหรอ
ตลอด ไหนมีคนแก่ทั้ง
น่ะ
เด็กทั้งอะไรเต็ม
เขาเหวี่ยงแหนะคะ โอ๊ยตาย คนนี้เหวี่ยงหน้า LOTUS เลยริมถนนเลยนะคะ อ๋อเขาดูจังหวะที่น้ำมันเชี่ยวนะคะ คือน้ำที่มันไหลมามันจะดักจับปลา ตลกมากเลยอ่ะ จับปลากันใน LOTUS จับปลากันริมถนนเลย เอากันอย่างนี้เลยนะคะ ได้ปลาด้วย นั่น ไม่ใช่ไม่ได้ได้นะคะ โอ้น้ำไหลเชี่ยวมากเลยอ่ะ เป็นคลื่นเลย อันนั้นคือคลื่นน้ำไม่ใช่คลื่นรถสาดมานะคะ จะสังเกตเป็นแนวยาวเลยนะคะ ตรงทางแยกเนี่ย ตลาดเมืองใหม่น่าจะลดยาก
ไปรถแล้ว รอรถเข้าไป เวลารถมาบอกไปด้วย ที่ผมก็บอกรถเข้าไป บอกรถไปเลยครับเขาให้ไปทุกคน ใครไป รถใหญ่ๆอะไรมารถเจ้าหน้าที่อะไรใครมาก็ไปได้ ไปเมื่อกี้รถรอ
คือจังหวะที่น้ำเชี่ยวมาก็จะคือปลาจะมาตาม ทางไหลของน้ำนะคะ ก็ถึงมาดักจับเอาตรงนี้
ไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวดูคนนี้ก็จะ นั่น เอากันกลางถนนเลยครับ ได้เห็นกิจกรรมมันแบบใหม่ๆนะคะ ได้ไหมได้ไหม โอ้ได้ปลาด้วยนะคะ ได้ปลาด้วย นั่น ได้หลายตัวด้วยนะคะ ที่ได้คือเป็นปลาน้ำจืดนะคะ พี่คนนี้บอกว่าเป็นอะไรนะ ปลาช่อนปลาหมอปลาเทศพวกนี้เหรอคะ
ทุกชนิดนะครับ
แต่เป็นปลาน้ำจืด
น้ำจืดเลยอยู่แล้วแหละครับ
<laughs> ทะเลเมื่อไหร่เดือดร้อนกว่านี้
น้ำจืดอยู่แล้วแหละครับ
<laughs> ดูนะคะ น้ำเชี่ยวมาก
เบอร์มันนี้ครับโอ้เดียว มาน้ำครับ
โอ้รถมูลนิธิมานะคะ มูลนิธิเพชรเกษมมาช่วยชาวยะลาแล้ว คนไทยไม่แล้งน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ มูลนิธิเพชรเกษมนะคะ ยกคนมาช่วยคนยะลานะคะ1 คัน 2 คัน 3 คัน 4 คัน คันนี้ขนเรือท้องแบนมานะคะคันที่5คันที่5เอาเรือท้องแบนมา4 ลำเลยนะคะ อ๋อ2 ลำค่ะ2 ลำใหญ่ มีรถกู้ภัยตามมาอีก1 2 3 4มาเป็นคาราวานกันเลยนะคะเป็นขบวนเลยมาช่วยชาวยะลา คนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ น้ำเชี่ยวเลยนั่นคือน้ำทางไหลน้ำนะคะไม่ใช่ว่าแรงจากรถ แล้วไหลเข้าไปตลาดเมืองใหม่ซึ่งอยู่ต่ำกว่าถนนเส้นนี้นะคะ LOTUS ฝั่งนี้ยังไม่ท่วมนะคะ จะแบ่งเป็น2 โซนนะคะฝั่งนี้ยังไม่ท่วมยังเข้าได้นะคะ ก็ยังเปิดขายอยู่นะคะเปิดห้าง ที่ตั้งของบิ๊กซีสูงกว่าระดับถนนเมตรกว่าด้วยนะคะ บิ๊กซีท่วมที่ถนนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ตัวห้างก็คือสูงกว่าระดับถนนประมาณเมตรกว่านะคะ